น้องลู่ หลังจากพิจารณาแล้วคุณฟังพระเจ้าหรือว่าบาทหลวงครับ
ผมต้องฟังพระเจ้าอยู่แล้วครับ
ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะครับ
แต่ครอบครัวผมหลายชั่วอายุคนเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า การยอมรับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะไม่เป็นการทรยศองค์พระเยซูเจ้าเหรอครับ
เออนั่นสิคะ
พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์กับองค์พระเยซูเจ้าคือพระเจ้าองค์เดียวกันจริงเหรอ
พระราชกิจที่พระเยซูทำเป็นตัวแทนพระนามของพระเยซูและเป็นตัวแทนของยุคพระคุณ ส่วนพระราชกิจที่พระยาเวทำก็เป็นตัวแทนของพระยาเวและเป็นตัวแทนของยุคธรรมบัญญัติ งานของทั้งสองพระองค์ก็คืองานของพระวิญญาณหนึ่งเดียวในสองยุคที่แตกต่างกัน แม้ทั้งสองพระองค์จะมีพระนามแตกต่างกันแต่ก็เป็นพระวิญญาณองค์เดียวที่ทรงลุล่วงพระราชกิจทั้งสองระยะและพระราชกิจที่ทำไปนั้นก็ดำเนินต่อเนื่องกัน เมื่อพระนามแตกต่างกันและเนื้อหาของพระราชกิจแตกต่างกันยุคจึงแตกต่างกัน เมื่อพระยาเวเสด็จมานั่นคือยุคของพระยาเว เมื่อพระเยซูเสด็จมานั่นก็คือยุคของพระเยซู และดังนั้นด้วยการเสด็จมาแต่ละครั้งพระเจ้าจึงใช้พระนามหนึ่งแทนยุคหนึ่งและพระองค์ทรงเปิดตัวเส้นทางใหม่และในเส้นทางใหม่นั้นพระองค์ก็ใช้พระนามใหม่ แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงใหม่เสมอและไม่เคยเก่า และงานของพระองค์ก็ไม่มีวันหยุดเคลื่อนที่ไปข้างหน้า จากงานของพระยาเวถึงงานของพระเยซูจากงานของพระเยซูถึงงานช่วงระยะปัจจุบันสามช่วงระยะนี้ครอบคลุมเรื่องราวทั้งหมดแห่งการบริหารจัดการของพระเจ้า และล้วนเป็นงานของพระวิญญาณหนึ่งเดียว นับตั้งแต่การทรงสร้างโลกพระเจ้าทรงบริหารจัดการมวลมนุษย์อยู่ตลอดเวลา พระองค์คือเบื้องต้นและทรงเป็นเบื้องปลายพระองค์ทรงเป็นปฐมและทรงเป็นอวสาน คือองค์หนึ่งเดียวที่เริ่มต้นยุคหนึ่งและนำยุคนั้นไปสู่บทอวสาน งานสามช่วงระยะในยุคที่ต่างกันสถานที่ต่างกันคือพระราชกิจของพระวิญญาณหนึ่งเดียวแน่นอน ทุกคนที่แยกช่วงระยะทั้งสามนี้ออกจากกัน ย่อมพากันยืนต่อต้านพระเจ้า บัดนี้จำเป็นที่เจ้าจะต้องเข้าใจว่างานทั้งหมดจากช่วงระยะแรกจนถึงวันนี้คืองานของพระเจ้าองค์เดียวกัน เป็นงานของพระวิญญาณหนึ่งเดียวไม่มีข้อสงสัยแต่อย่างใด
อาเมน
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 พระเจ้าทรงพระนามใหม่และทรงพระราชกิจใหม่ในแต่ละยุค เป็นธรรมล้ำลึกจริง
ใช่ครับเป็นเรื่องที่แปลกใหม่จริงๆ
ใช่ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์กับองค์พระเยซูเจ้าคือองค์เดียวกันเป็นพระวิญญาณของพระเจ้าที่ห่มคลุมเนื้อหนังต่างกันเพื่อทรงงาน พระวิญญาณขององค์พระเยซูเจ้าคือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระกายของทั้งสองต่างกันแต่เป็นพระวิญญาณเดียวกันพระเจ้าองค์เดียวกัน งานของพระเจ้าเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกัน ในยุคธรรมบัญญัติพระยาเวห์ทรงประกาศธรรมบัญญัติและพระบัญญัติเพื่อนำชีวิตผู้คนบนโลก ในยุคพระคุณ องค์พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนเพื่อไถ่บาปให้มวลมนุษย์ทั้งหลาย พระวิญญาณขององค์พระเยซูเจ้าคือพระยาเวห์ องค์พระเยซูเจ้าคือพระเจ้าในรูปมนุษย์เสด็จมาทรงงานของพระองค์ พระยาเวห์กับพระเยซูเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
งั้นการยอมรับองค์พระเยซูเจ้าถือเป็นการทรยศพระยาเวห์ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ครับ งั้นพวกเราก็มั่นใจได้ว่าพระราชกิจในยุคธรรมบัญญัติและในยุคพระคุณลุล่วงโดยพระเจ้าองค์เดียวกัน
อ๋อ
องค์พระเยซูเจ้าเผยไว้ว่าจะกลับมาในยุคสุดท้ายนี่คือพระเจ้าแห่งความจริงทรงปรากฏและทรงงานเพื่อนำพวกเราเข้าสู่ความจริง พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เสด็จมาแล้ว กำลังแสดงพระวจนะแห่งความจริงนับล้านและทรงงานพิพากษาในยุคสุดท้าย พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือการทรงปรากฏของพระเจ้าแห่งความจริง
อาเมน
และพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์กับองค์พระเยซูเจ้าไม่ใช่องค์เดียวกันเหรอ
เออใช่ค่ะ
จะพูดไหมครับ ว่าเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือทรยศองค์พระเยซูเจ้า
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
ค่ะ
จากยุคธรรมบัญญัติจนถึงยุคพระคุณและตอนนี้ก็ยุคราชอาณาจักรล้วนเป็นงานของพระเจ้าองค์เดียว ทั้งพระยาเวห์พระเยซูและพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือพระเจ้าองค์เดียวกัน พระนามของพระเจ้าเปลี่ยนไปแต่พระวิญญาณของพระองค์ยังคงเหมือนเดิม ด้วยการเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เรากำลังต้อนรับองค์พระเยซูเจ้า ถ้าไม่ยอมรับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นั่นสิเป็นการทรยศพระเยซูเจ้า
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ พระยาเวห์ทรงรับสภาพมนุษย์ในฐานะองค์พระเยซูเจ้า ตอนนี้พระเยซูเจ้ากลับมาแล้วและทรงพระนามอื่นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ แต่สองพระองค์ก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน
ใช่แล้ว
สับสนอยู่นานกลายเป็นว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คือองค์พระเยซูเจ้าผู้กลับมา และพวกเราก็กลัวจะเชื่อในสิ่งที่ผิด พวกเรานี่โง่กันจริงๆเลย
นั่นสิ ถ้าไม่ยอมรับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แต่รออยู่ในศาสนาจักรคาทอลิกอ่านพระคัมภีร์สุดท้ายแล้วพวกเราก็จะถูกองค์พระผู้เป็นเจ้าขับออกไป
ใช่
ใช่ครับเราควรยอมรับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ใช่
ยอมรับครับ
ใช่ครับ